จัดการสต็อกสินค้าใน FlowAccount ได้ง่ายๆ มาดูวิธีกันได้เลยค่ะ สำหรับสินค้าในระบบ FlowAccount นะคะ จะสามารถบันทึกได้ทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ นั่นก็คือสินค้าแบบบริการ นับสต็อก และไม่นับสต็อกนะคะ ซึ่งวิธีการเพิ่มสินค้าก็จะมีดังนี้ค่ะ
กดไปที่เมนูสินค้ารูปกล่องแถบซ้ายมือนะคะ จากนั้นกดสร้างใหม่ที่มุมขวาบนค่ะ นี่นะคะก็จะสามารถเลือกประเภทสินค้าได้ สาม อย่างตามที่แจ้งไปเลยค่ะ เบื้องต้นจะขอเลือกเป็นการสร้างสินค้าแบบบริการก่อนนะคะ ข้อมูลที่สามารถใส่ได้ก็คือรูปภาพนะคะ ที่ใส่ได้สูงสุด สิบ ภาพเลยค่ะ จากนั้นก็มาใส่ชื่อสินค้าค่ะ เช่นคอร์สเรียนการตลาดนะคะ รหัสสินค้าเป็น เอ็น เค ที ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หมวดสินค้าก็สามารถเลือกหรือว่าพิมพ์ใส่เข้าไปเองก็ได้ค่ะ หน่วยสินค้าก็เลือกหรือพิมพ์ได้เช่นกันนะคะ ถัดมาเป็นข้อมูลการขายค่ะ ก็ใส่ราคาขายเข้าไป ราคาที่ขายรวมภาษีแล้วหรือยังนะคะ ก็ให้มาเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านะคะว่าคอร์สของเรามีอะไรบ้าง และเรายังสามารถกำหนดผังบัญชีนะคะ ที่ต้องการให้บันทึกได้ด้วยค่ะ แต่ทั่วไปนะคะก็จะเป็นรายได้จากการให้บริการนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย
เท่านี้ก็จะได้สินค้าแบบบริการมาแบบง่ายๆแล้วนะคะ ถัดมามาดูกันที่สินค้าแบบไม่นับสต็อกค่ะ
ก็กรอกข้อมูลรายละเอียดสินค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ และสังเกตไหมคะว่าจะมีตัวเลือกประเภทขึ้นมาให้ค่ะ ก็คือให้เลือกว่าเป็นสินค้าเพื่อขายหรือว่าอื่นๆนั่นเองค่ะ ถัดมาก็เป็นข้อมูลการขายนะคะ ให้ใส่ราคาขาย ภาษีมูลค่าเพิ่ม และรายละเอียดสินค้าได้เลยนะคะ และสินค้าไม่นับสต็อก ก็กรอกข้อมูลการซื้อด้วยค่ะ เช่น เราซื้อมา สามร้อย บาท แบบไม่รวมภาษีเป็นต้นค่ะ และในส่วนของผังบัญชีนะคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งฝั่งรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ
สินค้าแบบบริการแล้วก็ไม่นับสต็อกไปแล้วนะคะ ถัดมาก็จะต้องเป็นสินค้าแบบนับสต็อกค่ะ
จริงๆข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็ระบุเหมือนสองแบบเมื่อกี้เลยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระบุของสินค้านับสต็อกนะคะ ก็คือหน่วยหลักของสินค้านั่นเองค่ะ เช่น เราขายทิชชู่ หน่วยก็ต้องเป็นห่อใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาใส่ราคาขาย ภาษีมูลค่าเพิ่ม รายละเอียด และราคาซื้อเช่นกันค่ะ ความพิเศษของสินค้านับสต็อกนะคะก็คือสามารถเพิ่มหน่วยสินค้าได้ด้วยค่ะ เราแค่เปิด toggle เพื่อใช้งานแบบนี้นะคะ จากนั้นเพิ่มหน่วยสินค้าได้เลยค่ะ เช่น ขายเป็นแพ็ค หนึ่งแพ็คมีกี่ห่อ ราคาขายแพ็คละเท่าไหร่ ราคาซื้อเท่าไหร่ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ และถ้าอยากจะเพิ่มอีกนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ เช่น ขายเป็นลัง ลังหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ขายลังละ ห้าร้อย บาท ซื้อมาลังละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เป็นต้นค่ะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของสินค้านับสต็อกนะคะ ก็คือการตั้งค่ายอดเริ่มต้นค่ะ เราสามารถใส่จำนวนยอดตั้งต้นได้ว่า ตอนนี้สินค้าหน่วยหลักมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ต้นทุนต่อหน่วยกี่บาทก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กำหนดการลงบัญชีได้เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ
แต่จริงๆแล้วนะคะ การนำเข้าสินค้าก็ไม่ได้มีเพียงการกดสร้างใหม่ที่หน้าเมนูสินค้าเท่านั้นนะคะ เราสามารถนำเข้าสินค้าได้ทีละ ห้าร้อย รายการผ่าน Google Sheet ได้ดังนี้ค่ะ
เมื่อเราเข้ามาที่เมนูสินค้านะคะ ก็จะมีปุ่มนำเข้ารายการสินค้าตรงนี้ค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีวิดีโอสอนและรายละเอียดให้อ่านนะคะ เรามาทำตามพร้อมๆกัน โดยกดไปที่ Google Sheet ได้เลยค่ะ ระบบจะเด้งไปที่หน้า Google Sheet นะคะ ให้เรากดปุ่มสร้างชีตใหม่ค่ะ เริ่มต้นให้ไปที่ Extension หรือว่าส่วนขยายนะคะ และกดเลือกบวก Add-on แล้วก็กด Get Add-on ค่ะ ทีนี้ก็มาค้นหา FlowAccount เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด Install ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วก็มาเชื่อมต่อค่ะ วิธีการก็คือกดไปที่ Extension เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือก FlowAccount Sheet Add-on ค่ะ จากนั้นให้เรากด Connect แล้วก็ Sign in ก่อนนะคะ ก็จะมีแถบเมนูขึ้นมาข้างๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็มากดลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เลือกบริษัทที่เราต้องการนำเข้าข้อมูลค่ะ ถ้าสำเร็จนะคะ ระบบจะขึ้นมาว่า Access Granted แบบนี้ค่ะ พอเรากลับมาที่หน้า Google Sheet นะคะ ก็จะมีชื่อบริษัทของเราขึ้นมาให้แล้วแบบนี้ค่ะ เราก็คลิกปิดไปก่อนเลยนะคะ ต่อมาก็มานำเข้าข้อมูลกันค่ะ โดยกดไปที่ Extension เหมือนเดิมนะคะ เลือก FlowAccount Sheet Add-on จากนั้นกด Product ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดเทมเพลตขึ้นมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวอย่างสินค้าที่ขึ้นมาให้ เราสามารถลบออกไปได้ก่อนเลยค่ะ
ส่วนกรณีที่เรานะคะมีข้อมูลของสินค้าอยู่แล้ว ก็สามารถก๊อปและเอามาแปะได้เลยนะคะ โดยข้อมูลที่จำเป็นต้องใส่ก็คือ
ประเภทสินค้า ชื่อสินค้า รายละเอียด หน่วยสินค้า ราคาขายแบบไม่รวมภาษี ราคาซื้อแบบไม่รวมภาษี และวันที่ตั้งต้นสินค้า ที่จะแนะนำให้ใส่เป็นวันที่หนึ่งมกราคมของปีนี้ค่ะ แต่ถ้าเรานะคะจะกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็จะแนะนำให้ใส่จำนวนคงคลังและก็ต้นทุนต่อหน่วยไปด้วยค่ะ พอเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็ให้มากดที่ Extension FlowAccount Sheet Add-on Product จากนั้นก็กด Import ได้เลยค่ะ ระบบก็จะให้ยืนยันข้อมูลอีกรอบนะคะ เราก็แค่กดตกลง แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแจ้งแบบนี้ค่ะว่านำเข้าข้อมูลสำเร็จแล้วนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็กลับไปที่หน้า FlowAccount อีกรอบนะคะ Refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง ลองค้นหาดูสักตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเจอกับสินค้าที่เราอัปโหลดขึ้นมาเมื่อกี้แล้วนะคะ
สินค้าจะนำเข้าได้ครั้งละ ห้าร้อย รายการนะคะ โดยวิธีการป้องกันไม่ให้สินค้าซ้ำกันเนี่ย ให้รันรหัส เอส เค ยู เอาไว้จะดีที่สุดค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราต้องการขายของหรืออยากซื้อของมาเติมสต็อก ระบบจะตัดสต็อกอัตโนมัติได้ยังไง ก่อนอื่นก็มาขายของออกไปก่อนที่เมนูใบกำกับภาษีกันเลยค่ะ
ยกตัวอย่างการขายง่ายๆที่เมนูขายเงินสดนะคะ สมมติลูกค้ามีการซื้อทิชชู่ของเราไป จำนวนตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามีหน่วยขึ้นมาให้เลือกด้วยค่ะ จะขอยกตัวอย่างหลายๆแบบดังนี้ค่ะ เช่น หน่วยห่อ สิบแปดห่อ แล้วก็เพิ่มไปอีกสามลัง อ่า ระบบก็จะขึ้นประมาณการไว้ให้ด้วยนะคะว่าจำนวนเท่านี้จะได้กี่ลัง เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเอกสารเลยค่ะ จากนั้นให้มาเพิ่มการชำระเงิน เท่านี้ก็จบขั้นตอนแล้วค่ะ
ทีนี้เราก็ได้บิลขายมาแล้วหนึ่งใบนะคะ แต่เราจะยังไม่ไปดูความเคลื่อนไหวกันก่อนค่ะ ให้มาลองเพิ่มสินค้าเพื่อเป็นการซื้อของมาเติมสต็อกกันดีกว่าค่ะ
ให้เราเข้าไปที่เมนูซื้อรูปรถเข็นนี้นะคะ จากนั้นกดที่ใบรับสินค้าได้เลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ กดสร้างเอกสารที่ปุ่มสร้างใหม่ หน้าตาก็จะเหมือนฝั่งขายเลยค่ะ เพียงแค่ชื่อลูกค้าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นผู้จำหน่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็มาใส่สินค้านะคะ เป็นทิชชู่ตัวเดียวกันเลยจะได้เห็นชัดๆค่ะ นำเข้ามาเป็นลังละกัน เช่น ห้า ลัง ก็กดบันทึกตามปกติได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ซื้อของก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมคะ ก็กดเพิ่มการชำระเงินและเลือกวิธีการจ่ายของเราเลยค่ะ พอเราซื้อขายสินค้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่เมนูสินค้าเพื่อดูความเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ คลิกไปที่สินค้าทิชชู่ของเราเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดตรงความเคลื่อนไหวสินค้าตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะมีความเคลื่อนไหวเข้าออกมาให้แล้วนะคะ โดยเรียงจากวันที่ล่าสุดขึ้นมาก่อน แต่อันนี้นะคะเราเป็นวันที่เดียวกันก็เลยจะดูไม่ต่างมากนะคะ ให้ดูที่หน่วยค่ะ ก็จะแยกให้ตามบิลตามเอกสารที่เราเปิดไว้เมื่อกี้เลยนะคะ และมีการประมาณการเทียบเท่าหน่วยหลักไว้ให้ตรงนี้ค่ะ คงเหลือเท่าไหร่ก็คือยอดบนสุดนั่นเองค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ กรณีที่เรามีการเปิดเอกสารไปแล้ว แต่พอมาเช็คยอดสต็อกจริงๆเนี่ยกลับไม่ตรงกัน เราจะมีวิธีการปรับรายการสินค้ายังไงมาดูกันเลยค่ะ
ค้างไว้ที่หน้าเดิมนี้เลยนะคะ ที่หน้าความเคลื่อนไหวสินค้า จากนั้นเห็นปุ่มแก้ไขตรงนี้ไหมคะ ให้เรากดที่ drop down ข้างๆนี้ค่ะ แล้วก็เลือกปรับยอดคงคลังค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เลือกค่ะว่าจะปรับเพิ่มหรือว่าปรับลด ถ้าปรับเพิ่มนะคะ ก็จะให้เลือกสาเหตุค่ะว่าเป็นสาเหตุไหน เช่น ปรับจำนวนการนับนะคะ จำนวนคงเหลือที่แรกมีเท่านี้ ก็ใส่จำนวนที่ปรับไปค่ะ ซึ่งก็คือจำนวนที่เพิ่มเข้ามาจากการนับใหม่ของเราในหน่วยหลักนะคะ เช่น เพิ่ม ยี่สิบ ห่อ ก็จะขึ้นจำนวนหลังปรับให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นทุนต่อหน่วยที่เคยคำนวณไว้แล้ว ก็คือ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็กดปรับยอดคงคลังได้เลยค่ะ ส่วนการปรับลดนะคะ อันนี้ก็จะมีเหตุผลให้เลือกเยอะเลยค่ะ สมมุติเกิดจากสินค้าชำรุด ถุงทิชชู่ฉีกขาดใดๆนะคะ ก็เลือกแล้วก็ใส่จำนวนที่ปรับลดลงไปค่ะ เช่น ลดไป ห้า ห่อ หรือเลือกเป็นหน่วยอื่นก็ได้ค่ะ ก็จะคำนวณหลังปรับให้ตรงนี้นะคะ เราก็กดปรับยอดคงคลังได้เลยค่ะ พอมาดูความเคลื่อนไหวสินค้าตรงนี้นะคะ เอกสารตรงนี้ก็จะสามารถกดไปที่เอกสารต้นฉบับได้ด้วยค่ะ ส่วนอันที่เราทำการปรับเพิ่มปรับลดเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นรหัสเป็น เอ ดี เจ แบบนี้ค่ะ กดเข้าไปได้ด้วยนะคะว่าปรับอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่ และที่สำคัญคือเราสามารถดาวน์โหลดความเคลื่อนไหวนี้นะคะ ออกไปเป็น Excel เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ
เท่านี้ก็สามารถจัดการสต็อกเพื่อขายสินค้าได้แล้วนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆจะบันทึกยังไง ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ